เพื่อนร่วมโต๊ะของฉันมีชื่อเสียงว่าเป็นหนุ่มหล่อเย็นชา แต่เขาต่อสู้ดุเดือดมาก และไม่เคยมองใครอย่างจริงจัง ฉันจึงระมัดระวังเสมอเมื่ออยู่ใกล้เขา กลัวว่าจะเผลอหลอไปทำให้เขาโกรธ แต่แล้ววันหนึ่งหลังเลิกเรียน ฉันกลับไปที่โรงเรียนในห้องเรียนที่ควรจะว่างเปล่า แต่กลับเต็มไปด้วยพวกที่มักจะดื้อรั้น เพื่อนร่วมโต๊ะเย็นชาของฉันนั่งอยู่ตรงกลาง ด้วยท่าทางพอใจ มีอะไรให้คุยโวกันนักหนา บ้านฉันยังสวยกว่า เขาอีกใกล้ที่สุด ฉันยืนอยู่ที่ประตูไม่กล้าพูดขัดจังหวะ การคุยโวของ เขาเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุดสำหรับฉัน เช้าตรู่ ฉันมาถึงห้องเรียน แต่เช้าเพื่อกินอาหารเช้าให้เสร็จก่อน ที่เพื่อนร่วมโต๊ะจะมาถึง มิฉะนั้นเมื่อเขามาถึง ฉันก็ไม่กล้าแม้ แต่จะพูดเสียงดัง นับประสาอะไรกับการกินอาหารเช้า เพื่อนร่วมโต๊ะของฉันชื่อเซี่ยเฉิน เรียนเก่ง หน้าตาดี และมีใบหน้าที่สวย จนทำให้มนุษย์และเทพเจ้าโกรธแค้น แต่เขาขึ้นชื่อเรื่องความเย็นชา ตลอดสองปีที่นั่งโต๊ะเดียวกัน เขาไม่เคยมองฉันด้วยสายตาปกติเลยสักครั้ง เขาเป็นคนน่ากลัวจริงๆ ทุกครั้งที่มีคนขอให้ฉันส่งจดหมายรักให้เขา เขาจะหยุดเขียน มองฉันด้วยสายตาเย็นชา นิ้วเคาะโต๊ะ จังหวะการเคาะโต๊ะ แต่ละครั้งราวกับเป็นการเตือนว่า กล้าลองรับดูสิ ยิ่งไปกว่านั้น ดูเหมือนว่าเขาจะมีอาการย้ำคิดย้ำทำ โอ ซี ดี โต๊ะเรียนของเขาเรียบร้อยกว่าผู้หญิงอย่างฉันเสียอีก เขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นเทพเจ้าบนสวรรค์ที่ไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกับเรามนุษย์ธรรมดา และเขาก็ดูถูกทุกคน สรุปคือ ฉันยังไม่กล้าพูดคุยกับเขามากนัก ในช่วงที่ไข่ยังไม่มา ฉันต้องรีบกินไข่ก่อนทันทีที่ฉันปอกเปลือกไข่เสร็จ และกัดไปคำหนึ่ง ก็มีคนแตะเก้าอี้เบาๆ เสียงคุ้นเคย แต่เย็นชา เสียงก้องกังวานดังมาจากเหนือหัวของฉัน ฉันเลื่อนเก้าอี้ออกโดยสัญชาตญาณเงยหน้าขึ้น ไข่ครึ่งฟองยังอยู่ในปากของฉัน ถ้าเฉินยืนอยู่ข้างๆมือทั้งสองข้างล้วงกระเป๋ากางเกง ใบหน้าไร้อารมณ์ เขาอยู่ในตัวฉัน ฉันอยู่นอกตัวเขา เขากำลังรอให้ฉันหลีกทางให้เขาเข้าที่ ฉันลุกขึ้นอย่างตื่นตระหนก รีบหลีกทางให้เขา ฉันไม่กล้าปล่อยให้เขารอนาน แต่เพราะยังไม่ทันกลืนไข่ ฉันก็สำลัก ฉันรู้สึกไม่สบายตัวจึงทุบหน้าอกตัวเองหนึ่งครั้ง แต่ถ้าเฉินก็ยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆ เพียงแค่ยกมือขึ้นอย่างสงบ เปิดฝาขวดน้ำร้อน และยื่นมาข้างหน้าฉัน ฉันไม่คิดอะไรมาก รับขวดนั้นมาโดยไม่รู้ตัว ฉันหยิบน้ำมาดื่มหนึ่งอึกเพื่อช่วยให้ไข่ไหลลงไปเพราะฉันกลัวจริงๆว่าจะสำลักจนตายแล้วเสียงที่น่ารังเกียจของเซี่ยเฉินก็ดังขึ้นในข่าวข้างหูว่าเธอกินไข่ก็ยังสำลักได้อีกเหรอเสร็จแล้วก็ถูกรังเกียจอีกฉันมองเขาอย่างระมัดระวังแล้วอธิบายเบาๆว่าฉันกลัวว่าคุณจะรอนานเลยกินเร็วไปหน่อยเซี่ยเฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยฉันก็ตระหนักทันทีว่าฉันเพิ่งดื่มน้ำจากขวดของเขาตายแล้วทำไมฉันถึงดื่มน้ำของคนอื่นด้วยนะฉันกัดริมฝีปากไม่รู้จะขอโทษยังไงดีเห็นเซี่ยเฉินยังยืนรอฉันรีบถอยไปข้างๆเพื่อให้เขาเข้าไปนั่งแทนเขาไม่พูดอะไรเพียงเดินเข้ามานั่งลงส่วนฉันยืนอยู่ข้างๆเช็ดกระติกน้ำร้อนอย่างระมัดระวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณเกลียดฉันหรอ ตาเฉินพูดขึ้นอย่างกระทันหันทำให้ฉันสะดุ้งเฮือกไม่ไม่ใช่ฉันแค่ต้องการเช็ดให้สะอาดช่วยคุณเท่านั้นฉันก็รีบโบกมือปฏิเสธฉันไม่ได้เกลียดต้าเฉินจริงๆเขาไม่พูดอะไรเพียงมองฉันเงียบๆอย่างที่เคยเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะของฉันก็ยังคงเย็นชาเหมือนเดิมฉันกอดกระติกน้ำร้อนไว้ชั่วขณะไม่รู้จะทำอย่างไรสุดท้ายฉันก็กัดฟันส่งให้เขาเพื่อนร่วมชั้นต้าคุณยังต้องการอีกไหมฉันไม่รู้ว่าฉันเห็นผิดไปหรือเปล่าแต่สายตาของเขาหยุดอยู่ที่ปากของปิงเป็นเวลาหลายวินาทีเขามองลงไปดวงตาของเขาหม่นหมองเป็นเวลานานมากก่อนจะพูดเสียงเบาว่าไม่ต้องการชาพูดจบเขาก็ไม่มองฉันอีกแต่ก้มหน้าพลิกหนังสือฟิสิกส์เล่มใหญ่บนโต๊ะฉันมองไปที่หน้าปกหนังสือเขาเก่งจริงๆเรียนฟิสิกส์ระดับมหาวิทยาลัยแล้วในขณะที่ฉันยังไม่เข้าใจฟิสิกส์มัธยมปลายเลยเพื่อนร่วมชั้นเซี่ยวันนี้ฉันขอโทษจริงๆคุณวางใจได้ฉันจะซื้อกระติกใหม่มาให้คุณชดใช้เซี่ยไม่เงยหน้าขึ้นเพียงแค่พ่นคำว่าไม่ต้องการออกมาอย่างเย็นชาฉันยืนอึ้งไปนั่นเสียใจไม่หยุดหย่อนจากนั้นฉันก็แน่ใจว่าฉันได้ทำผิดต่อหัวหน้าแก๊งของโรงเรียนได้ยินมาว่าเขาต่อสู้เก่งมากได้ยินมาว่าเทอมที่แล้วมีพวกอันธพาลดักเขาไว้แต่ผลคือเขาโต้กลับในตรอกซอกซอยและต่อยจนล้มลงไปฉันกลัวมากจนแทบตายสัปดาห์ต่อมาฉันใช้ชีวิตด้วยความกังวลฉันไม่กล้าให้กระติกน้ำร้อนที่เพิ่งซื้อให้เขาแต่ดูเหมือนว่าเติมจะไม่ใส่ใจเรื่องนั้นท่าทีของเขาที่มีต่อฉันก็เหมือนเดิมไม่พูดมากไม่สนใจฉัน ฉันใช้ชีวิตอย่างสงบสุขโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ในช่วงสุดสัปดาห์โทรศัพท์ของฉันก็มีข้อความแจ้งเตือนจากเพื่อน ร่างเล็กของเสี่ยวหลานช่วยชีวิตเขาไว้ได้ล่าสุดคุณว่างช่วยวาดป้ายประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันเป็นไข้แล้วได้โปรดเถอะฉันถือโทรศัพท์คิดสักหน่อยดูเหมือนว่าฉันวาดก็ไม่เร็วเท่าไหร่ฉันจึงรีบตอบกลับไปว่าคุณพักผ่อนให้สบายเถอะ ฉันจัดการเองวันนี้อากาศดีมากแดดไม่ร้อนจัดลมพัดผ่านใบไม้เกิดเสียงซู่ซ่าเบาๆน่าฟังฉันถือกระเป๋าจะขึ้นไปเรียนวาดภาพร่างก่อนวันนี้วันเสาร์คงไม่มีใครอยู่ในห้องเรียนฉันจะได้วาดคนเดียวอย่างสงบ แต่พอถึงประตูห้องเรียนฉันก็ถึงกับชักงักห้องเรียนเต็มไปด้วยนักเรียนที่มีปัญหาซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ แม้แต่ครูก็ยังควบคุมพวกเขาไม่ได้พวกเขากำลังพูดคุยกันอย่างสนุกสนานดูว่านักแสดงหญิงคนไหนสวยที่สุด ฉันรู้ว่าคนเหล่านี้ล้วนเป็นลูกคนรวยงานเลี้ยงในบ้านของพวกเขาก็มีโอกาสได้พบกับนักแสดงหญิงอยู่แล้วและตรงกลางกลุ่มคนเหล่านั้นเพื่อนร่วมโต๊ะที่เย็นชาของฉันกำลังนั่งด้วยใบหน้าเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจมีอะไรให้คุยโม้ด้วยเหรอยังไม่สวยเท่าบ้านฉันเลยฉันยืนอยู่ใกล้ที่สุดฉันไม่กล้าขัดจังหวะการคุยโม้ของเขาเพราะฉันอยู่ใกล้ที่สุดชายหนุ่มที่อยากรู้อยากเห็นคนหนึ่งถามว่าเซี่ยเฉินใกล้ชิดกับเพื่อนร่วมโต๊ะของคุณใช่ไหมเซี่ยเฉินหยานหยาขัดขาขายไหว้ห้างสูบบุหรี่ ยาที่ยังไม่ได้สูบในมือมีสีหน้าเย่อหยิ่งมากเพื่อนร่วมชั้นของฉันน่ารักมากในช่วงเวลานี้ฉันรู้สึกเหมือนเขาและคนเย็นชาที่ฉันรู้จักในชีวิตประจำวันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงถ้าไม่ใช่เพราะใบหน้านั้นฉันคงคิดว่าฉันมองผิดคนจู่ๆนักเรียนชายอีกคนก็มองออกไปที่ประตูห้องเรียนแล้วยกมุมปากยิ้มอย่างร้ายกาจพร้อมกับน้ำเสียงเกียจคร้านและทุ้มต่ำเขาพูดว่าใกล้ที่สุดคือผู้หญิงที่มักจะมัดผมเป็นมวยเล็กๆและสะพายกระเป๋าสีขาวครีมใช่ไหมสีหน้าของเขาดูพอใจมากขึ้นเล็กน้อยและมีความเย่อหยิ่งอยู่บ้างใช่น่ารักมากเขาพูด พอพูดจบหลู่ยี่ก็จำอะไรบางอย่างได้เขาชูเท้าเตะใส่ชายคนนั้นหนึ่งทีแกจะรู้ได้ยังไงว่าฉันเตือนแกแล้วแกอย่าคิดอะไรไร้สาระนะชายหนุ่มคนนั้นหัวเราะหลบไปด้านข้างแล้วชี้มือไปที่ประตูห้องเรียนที่ฉันยืนอยู่ใครกล้าคิดอะไรกับสะใภ้ฉันบ้างแต่ว่าเมื่อกี้ฉันเพิ่งเห็นกับตาตัวเองเลยว่าเซี่ยเฉินเฉินตอบอย่างไม่แยแสเลยเธอยังยืนอยู่หน้าประตูได้อีกเหรอชายหนุ่มคนนั้นหัวเราะร้ายกาจยิ่งกว่าเดิมใครจะรู้ว่าเซี่ยเฉินเฉินจูจู้ก็แข็งทื่อเขาดับบุหรี่ปล่อยเท้าลงจากบีชาช้า หันกลับมา และสายตาของเขาก็สบกับฉัน โดยตรงหนึ่งวินาที สองวินาที ทั้งห้องเรียน ทันทีทันใด ไม่มีใครพูดอะไรเลย สถานการณ์นี้อึดอัดเกินไป ฉันควรพูดอะไรเพื่อคลายบรรยากาศดีไหม ฉันกำสายกระเป๋าแน่นแล้วพูดขึ้นอย่างแผ่วเบาว่า สวัสดีค่ะ เพื่อนร่วมชั้น ต้าเฉินสะดุ้งเล็กน้อย แล้วพึมพำอะไรบางอย่างเบามาก ฉันตั้งใจฟังจึงรู้ว่า เขาพูดว่า จบแล้ว จบแล้ว ฉันยืนอยู่หน้าประตูไม่กล้าขยับ แต่เพียงชั่วครู่เดียว ต้าเฉินก็กลับมา มีสีหน้าเย็นชาอีกครั้ง ลุกขึ้นแล้ว ออกจากห้องเรียนไป แต่ฉันเห็นชัดเจนว่า ใบหูของเขาแดงก่ำเมื่อ เดินผ่านนักเรียนชายที่เพิ่งผ่านไปเมื่อครู่ เขาเตะขาใส่ฉันอย่างโกรธแค้น มุ้งของนาย นี่มันทำลายจริงๆ ฉันถูกนายทำร้ายจนยับเยินแล้ว นักเรียนชายกุมก้นร้องครวญครางด้วยท่าทางไร้เดียงสา ฉันแค่อยากช่วยพี่เท่านั้น พี่แกล้งทำเป็นเย็นชามาสองปีแล้ว แต่เซี่ยเฉินไม่ตอบเขา แม้แต่กล้าสบตาฉันสักครั้ง เขากลายเป็นหัวหน้าใหญ่ที่โด่งดังในโรงเรียน แต่กลับรีบหนีไปอย่างผู้แพ้ จนกระทั่งถึงตอนเย็น ฉันวาดป้ายโฆษณาเสร็จแล้ว กลับบ้านนอนบนเตียง ฉันถึงค่อยๆตระหนักถึงความจริง ฟ้าถมดินถล่ม เพื่อนร่วมโต๊ะของฉันจริงๆ และไม่ได้เย็นชาเลย เขาแค่แกล้งทำ และแกล้งทำมาตลอดสองปี ทำไมฉันถึงพลิกตัวไปมาบนเตียง คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก หรือว่าเขาชอบฉันจริงๆไม่น่าเป็นไปได้ ฉันรีบปฏิเสธตัวเอง ฉันกับเขาไม่ใช่คนโลกเดียวกัน แต่ฉันก็นึกขึ้นได้ว่าคนในห้องวันนี้เป็นนักเรียนที่มีปัญหา แม้แต่ครูก็ยังควบคุมไม่ได้ แต่พวกเขากลับดูเกรงขาม และเชื่อฟังเซเฉิน ฉันลุกขึ้นพิงราวระเบียงให้ลมยามค่ำคืนพัดผมปลิวใส เงยหน้าขึ้นมอง มองท้องฟ้ายามค่ำคืนวันนี้แปลกประหลาดเหลือเกิน ฉันนึกย้อนไปถึงครั้งแรกที่ได้พบกับเสี่ยเฉิน ตอนนั้นเป็นวันเปิดเรียนชั้นมัธยม ศึกษาปีที่ สี่ วันแรกของการเปิดเรียนระดับมัธยมปลาย เป็นจุดเริ่มต้นใหม่สำหรับทุกคน ทุกคนต่างตื่นเต้นกับทุกสิ่ง ฉันรวบผมขึ้นมวยสูง สวมรองเท้าสีขาวสะอาด ติดกิ๊บติดผมรูปสตรอเบอรี่ แต่ในวันแรกของฉัน กลับเกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย วันนั้นฉันเดินเข้าไปในห้องเรียนสาม และหยุดที่นั่งใกล้หน้าต่าง ฉันเลือกนั่งด้านนอก หลังจากจัดของเสร็จแล้ว ฉันยังเช็ดโต๊ะด้านในด้วย ซึ่งเป็นที่นั่งที่ฉันส่งหวนไว้ให้เสี่ยวหลาน นั่นก็เรียนอยู่ชั้นประถมสามเหมือนกัน แต่เพิ่งเช็ดเงาขนาดใหญ่ที่ทอดมาถึงตัวฉันเสร็จ ฉันเงยหน้าขึ้นตรงหน้าเป็นนักเรียนชายอ้วนท้วมเหงื่อท่วมตัว ฉันยังไม่ทันพูดว่า เพื่อนคะ มีคนอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาก็โยนกระเป๋าเป้ขึ้นโต๊ะข้างๆ ฉันขมวดคิ้วเบาๆ อธิบายอย่างสุภาพ แต่เขาก็ไม่ฟัง แถมยังดุดันให้ฉันหลีกทาง บอกว่าเขาอยากนั่งตรงนี้ เขาสูงใหญ่ตัวเปียกโชก ฉันลังเลอยู่นานจนพูดไม่ออก หน้าแดงก่ำ ฉันทั้งกลัวว่าเขาจะตบฉันจนกระเด็นลงไปกองกับพื้น และก็ไม่อยากให้เขามาเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะกับฉัน ดังนั้นถึงแม้ขาจะสั่นระริก ฉันก็ยังยืนตัวตรงไม่ขยับแม้แต่น้อย เขาขมวดคิ้วถามฉันว่าทำไมไม่ยอมให้ฉันนั่ง ฉันกระซิบตอบว่าเพื่อนร่วมชั้นนั่งว่างอยู่พอดี มองสีหน้าของเขาที่เริ่มไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันก็รู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งทันที ฉันคงทำร้ายศักดิศรีของเขาไปแล้ว ในหัวฉันมีเพียงความคิดเดียวว่า ขอให้มีใครมาช่วยฉันทีเถอะ พระเจ้าช่วย ใครก็ได้มาช่วยฉันที และแล้วเต่าเฉินก็ปรากฏตัวขึ้น ในขณะที่ฉันกับนักเรียนชายคนนั้นกำลังยื้อแย่งกัน เขาเดินเข้ามาอย่างเย็นชา พร้อมกับใบหน้าที่หล่อเหลาจนทั้งมนุษย์และเทพเจ้าต้องโกรธเคือง ฉันเห็นเพียงเขา เขาใช้มือเกี่ยวเบาๆหนึ่งครั้ง ดังปัง กระเป๋าเป้ของเด็กอ้วนก็ถูกโยนลงพื้นทันที เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นในห้องเรียน ที่นี่ของฉัน ใครขวางทางออกไปให้หมด นักเรียนทั้งห้องหันมาสนใจที่นี่ทันที ตอนนั้นฉันเพิ่งจะตระหนักได้ว่าเขาดูเหมือนจะดังมาก ฉันยังคิดว่าเด็กชายอ้วนจะโต้เถียงกับเซี่ยเฉิน แต่โดยไม่คาดคิดเซี่ยเฉินกลับไม่แยแสเขาเลย แม้แต่หันมามองด้วยสายตาเฉยเม ดวงตาไร้อารมณ์ มีใครมีข้อคิดเห็นไหม และเด็กชายคนนั้นก็เงียบกริบ ไม่กล้าเอ่ยปากแม้แต่คำเดียว จากนั้นก็จากไปอย่างเงียบเยียบ สายตาของเซี่ยเฉินหยุดอยู่ที่ตัวฉัน ฉันอึ้งไป หลีกทางไปก่อน ฉันมองเขาที่นั่งลงอย่างใจเย็น ฉันไม่กล้าหายใจแรง เพราะบรรยากาศของเขาน่ากลัวเกินไป สูง หนึ่ง แปดสิบห้า เมตร สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวเรียบง่าย แต่กลับแฝงไปด้วยความเย่อหยิ่งและไม่แยแส แม้จะน่ากลัวกว่าเด็กผู้ชายที่อยู่ใกล้ที่สุด เมื่อครู่ก็ตาม อย่ากลัวไปเลย นี่จะเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะของนายตั้งแต่ตอนนี้ไม่เป็นไร เขาไม่สามารถต่อยให้นายตายได้ ฉันลังเลอยู่นานสุดท้ายก็รวบรวมความกล้า ยื่นมือออกไปทักทายเพื่อนร่วมชั้นเบาๆ สวัสดีครับ ผมชื่อใกล้ที่สุด ใกล้ในหนึ่งดอกไม้ใกล้ที่สุด ดอกไม้ร่วงโรยไม่เงยหน้าขึ้นเลย หยิบหนังสือฟิสิกส์เล่มหนาออกมาได้ทันเวลาที่ฉันคิดว่า เขาจะไม่ตอบ เสียงเย็นชาดังขึ้นว่า อืม ฉันแอบเช็ดเหงื่อแล้ว ถอนหายใจกับเขา เย็นชาเกินไปแล้ว ต่อมาฉันถึงรู้ว่า เขาคือผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดของเมืองในการสอบมัธยมศึกษาตอนต้น ถ้าเจิมที่สุดในเมือง คือโรงเรียนมัธยมปลายที่ดีที่สุดในเมือง นักเรียนในโรงเรียนนี้ไม่ใช่นักเรียนจากครอบครัวร่ำรวยหรือมีอำนาจ ก็เป็นผู้ที่มีผลการเรียนดีเยี่ยม ฉันอยู่ในกลุ่มที่สอง บ้านฉันไม่มีเงิน พ่อแม่รักฉันมาก พ่อของฉันทำงานเป็นคนงานในโรงงาน ส่วนแม่ก็อยู่บ้านดูแลครอบครัว ฉันอยากให้พ่อแม่มีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต ฉันจึงพยายามเรียนอย่างเต็มที่ ไม่กล้าละเลยแม้แต่น้อย วันที่ฉันสอบเข้าโรงเรียนมัธยมปลายได้ พ่อแม่ดีใจมากจนเกือบจุดประทัดฉลอง พวกท่านทั้งหัวเราะและชมฉันว่าลูกบ้านใกล้เรือนเคียงเก่งมาก ทั้งยังปรึกษาหารือกันว่าจะซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ฉัน กลัวว่าฉันจะถูกเพื่อนดูถูกเวลาไปโรงเรียน ฉันยิ้มและบอกพวกท่านว่าไม่จำเป็นค่ะ เสี่ยวหลานมีเสื้อผ้าเยอะมากที่เธอไม่ใส่แล้ว ยังใหม่เอี่ยม ฉันใส่เสื้อผ้าของเธอได้เลย ถ้าพ่อแม่ ถ้าอยากซื้อจริงๆ ก็ซื้อให้ตัวเองเถอะ พ่อแม่ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่มานานแค่ไหนแล้ว พ่อแม่ฉันน้ำตาคลอเบ้าด้วยความตื้นตันพูดว่า ทำไมลูกสาวบ้านเราถึงเข้าใจขนาดนี้ ค่าเล่าเรียนของโรงเรียนมัธยมหมายเลขหนึ่งแพงมาก โชคดีที่ฉันสอบเขาได้ทุนเต็มจำนวน ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเล่าเรียน แต่จริงๆแล้วโรงเรียนมัธยมหมายเลขหนึ่งเป็นที่รวมของคนเก่งมากมาย ผลการเรียนของนักเรียนที่นี่ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับโรงเรียนมัธยมต้นที่ฉันเคยเรียน โรงเรียนมัธยมหมายเลขหนึ่งแบ่งชั้นตามคะแนน ฉันถูกจัดอยู่ในชั้นที่สาม ส่วน ชั้นสองมีแต่นักเรียนที่เก่ง ชั้นหนึ่งก็เป็นอัจฉริยะในหมู่แท่นใจ ดังนั้นจนถึงตอนนี้ ฉันก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเซี่ยเฉินถึงอยู่ชั้นสาม ทุกครั้งที่สอบเขาก็ได้ที่หนึ่งของชั้นเรียน อย่างง่ายดายราวกับว่าทำข้อสอบแบบขอไปที ด้วยผลงานแบบนั้น เขาควรจะอยู่ชั้นหนึ่งด้วยซ้ำ เซี่ยเฉินไม่ได้มาโรงเรียนสามวัน แล้วตั้งแต่ครั้งที่เจอกันอย่างน่าอายครั้งนั้น เขาก็ไม่ได้ปรากฏตัวอีกเลยสามวัน ฉันรู้สึกไม่ชินอย่างมาก ในช่วงสามวันมานี้ แม้ว่าฉันจะคอยย่องย่อง ระมัดระวังตัวอยู่เสมอเมื่ออยู่ใกล้เขา กลัวว่าจะพูดอะไร ผิดไปทำให้เขาไม่พอใจ พี่ใหญ่ของโรงเรียน แต่พอเขาไม่อยู่ ฉันกลับรู้สึกเหงาอย่างบอกไม่ถูก เพราะแค่มีเขาอยู่ข้างๆ กระติกน้ำร้อนของฉันก็เต็มไปด้วยน้ำเสมอ แม้ว่าเซี่ยเฉินจะดูเย็นชาในห้องเรียน จนแทบไม่มีใครกล้าพูดคุยกับเขา แต่แค่ฉันขมวดคิ้วเล็กน้อย เพราะโจทย์ยาก เขาก็จะเงียบๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดของฉันขึ้นมาดู มือของเซี่ยเฉินสวยมาก ข้อต่อนิ้วชัดเจน เรียวยาว แต่แข็งแรง บางครั้งเขาก็สอนฉัน ฉันอดไม่ได้ที่จะจ้องมองมือเขาจนเหม่อลอย ทุกครั้งที่ทำแบบนั้น เขาจะยกมือขึ้นตบเบาๆ ที่ท้ายทอยของฉัน เสียงเย็นชาดังขึ้นอย่างตั้งใจ เขาตัวสูงมาก แต่ดูเหมือนจะมีนิสัยก้มลงฟัง ฉันทุกครั้งที่ฉันพูดแบบนั้น สายตาฉันก็หยุดอยู่ที่รูปคางที่คมคายของเขา ชัดเจนว่านี่คือใบหน้าที่เย็นชา แต่บางครั้งก็ดูอ่อนโยนอย่างน่าประหลาด เขาไม่ได้มาเรียนสามวันแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความอายหลังจากที่เจอกันในวันนั้นหรือเปล่า ฉันนึกถึงภาพในวันนั้นที่เขาถูกฉันจับได้ว่ากำลังคุยโมโอ้อวด แล้วก็อายจนต้องวิ่งหนี คิดแล้วฉันก็อดถอนหายใจไม่ได้ แน่นอนว่าเขาคงรู้สึกอายมากจนไม่อยากเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะกับฉัน ฉันด้วย ฉันเพตำหนิตัวเองว่าถ้ารู้เร็วกว่านี้ วันนั้นฉันคงไม่กลับไปเรียนวาดป้ายโฆษณา แล้วเรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น แต่ความจริงพิสูจน์แล้วว่าฉันคิดมากเกินไป ในวันพุธที่เฉินถังกลับมา ปรากฏว่าเขาออกไปเข้าร่วมการสอบฟิสิกส์ระดับชาติสามวันติดต่อกัน และคว้าแชมป์ได้อย่างง่ายดาย ฉันถอนหายใจด้วยความโล่งใจ แค่ไม่ใช่ว่าเขาหนีฉันก็พอแล้ว แต่เขาดันกลับมา ส่วนฉันก็ถูกเปลี่ยนที่นั่งแล้ว เสี่ยวหลานขาหักตอนที่โทรมาบอกฉัน เสียงเธอสะอื้นให้ จนน่าสงสารที่สุด ใกล้ชิดที่สุดของฉันไม่ใช่ อยากมีชีวิตอยู่ต่อ ฉันรีบถามว่าทำไม อย่าร้องไห้อีกเลย ค่อยๆเล่าให้ฉันฟัง ทีละคำเสี่ยวหลัวสะอื้นให้ ฉันล้มตอนอาบน้ำ แต่ล้มจนกระดูกหัก ฉันเป็นคนโชคร้ายที่สุดในโลก ก่อนหน้านี้มีนกบินผ่านยังตั้งใจมาอืดใส่หัวฉัน เรื่องพวกนั้นฉันยังทนได้ แต่ทำไม ฉันถึงโชคร้ายขนาดที่เพิ่งหายไข้ขาก็หัก ชัดเจนว่าฉันกำลังจะกลับไปเรียนได้แล้ว ตอนนี้เป็นยังไงล่ะ ต้องอยู่บ้านต่อ มีการบ้านเยอะแยะ ฉันต้องตามหลังแน่ๆ ฉันกังวลถามเธอ ขาเธอเข้าเฝือกแล้วใช่ไหม ยังเจ็บอยู่ไหม พันแล้วตอนนี้ไม่เจ็บแล้ว แต่ฉันแทบจะเดินไม่ได้เลย ไม่เป็นไรหรอก เธอไปโรงเรียนเถอะ ฉันจะนั่งข้างเธอเอง มีอะไรฉันดูแลเธอเองได้ไหม แต่พี่ใหญ่จะยอมให้เธอเปลี่ยนที่นั่งเหรอ พวกเธอสองคนนั่งด้วยกันมาสองปีแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอก เพื่อนร่วมชั้นเต่าไม่ได้มาสามวันแล้ว พรุ่งนี้ฉันจะบอกครูอีกที ไม่ว่ายังไงตอนนี้ฉันก็ไม่มีเพื่อนร่วมโต๊ะอยู่แล้ว เสี่ยวหลานสั่งน้ำมูกแรงๆหนึ่งที่ด้วยความซาบ ซึ่งพูดว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกจริงๆ วันต่อมาเต๋าเฉินกลับมาโรงเรียนนั่งตรงข้าม กับที่นั่งว่างเปล่า ส่วนฉันย้ายไปนั่งอีกฝั่งของห้องเรียน เมื่อสายตาเราสบกัน เขาก็ไม่พูดอะไรเลย เพียงจ้องมองฉันด้วย สายตาที่มืดมัวลึกซึ้งราวกับเหวลึกไร้ก้น ถ้าฉันไม่ตาฝาด ฉันถึงกับเห็นประกายความตั้งใจ ยาวแวบผ่านในดวงตาของเขา เสี่ยวหลานที่นั่งข้างฉันสั่นเบาๆ กระซิบว่า สายตาของพี่ใหญ่ใกล้ชิดที่สุด ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเขาอยากหย่าฉันเลย ฉันตบหลังเธอเบาๆเพื่อปลอบโยนไม่เป็นไรหรอกน่าจะตาฝาดไปแล้วในสัปดาห์ต่อมาฉันและเสี่ยวหลานยังปลอดภัยดีแต่สายตาของเซี่ยเฉินยิ่งมืดมัวลึกซึ้งยิ่งเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองมากขึ้นเรื่อยๆครั้งหนึ่งฉันกับเสี่ยวหลานไปตักน้ำร้อน บังเอิญเจอเซี่ยเฉินที่กำลังเดินอยู่กับกลุ่มนักเรียนชายที่ฉันเคยเห็นในห้องเรียนเมื่อวานนี้ตอนนี้เขาดูเหมือนจะไม่ต้องการรักษาภาพลักษณ์เด็กดีอีกต่อไป ทุกคนในโรงเรียนยังคงประหลาดใจว่าทำไมเซี่ยเฉินนักเรียนที่เก่งกาจถึงได้ไปรวมกลุ่มกับนักเรียนที่มีปัญหาเหล่านี้และที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือคนเหล่านี้ดูเหมือนจะกลัวเขามากจริงๆสมแล้วที่เป็นหัวหน้าใหญ่เซี่ยเฉินเดินนำหน้ามือข้างหนึ่งล้วงกระเป๋าท่าทางเกียจคร้านและไม่เป็นระเบียบ เราเผชิญหน้ากันในระเบียงสายตาประสานกัน ฉันตกใจรีบหันหลังไป หัวใจเต้น ไม่เป็นจังหวะไม่รู้ทำไมยิ่งไปกว่านั้นดูเหมือนเขาจะหล่อขึ้นเล็กน้อยใต้ตาของเขาดูมืดคล้ำทันทีที่เรากำลังจะเดินผ่านกันเขาจู่ๆก็จับมือฉันไว้ใกล้ที่สุดคุณกลัวฉันหรอเสียงของเขาต่ำทุ้มฉันงงไปเล็กน้อยไม่กลัว สายตาของเขาหยุดอยู่ที่ตัวฉันมองฉันตั้งแต่หัวจนเท้าจากนั้นก็พูดอย่างเย็นชาไม่กลัวแล้วทำไมคุณถึงสั่นฉันพยายามฝืนยิ้มฉันแค่ทำไปโดยไม่รู้ตัวฉันไม่กลัวคุณจริงๆตาเฉินเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยน้ำเสียงเกียจค้านคุณเป็นอะไร เปลี่ยนที่อีกแล้วฉันอึ่งไปพักหนึ่งก่อนจะยิ้มอย่างงงๆ แล้วพูดว่าไม่มีอะไรหรอกแค่เพราะเสี่ยวหลานขาหักฉันเลยต้องดูแลเขาเท่านั้นเองตาเฉินมองฉันด้วยน้ำเสียงเบามากเมื่อไหร่จะย้ายกลับมาอีกหรอที่แท้เขาอยากให้ฉันกลับไปนั่งด้วยกันนี่เองฉันรู้สึกดีใจจนตัวเองก็ไม่รู้ตัว ฉันพูดกับเขาอย่างจริงจังว่าขาของเสี่ยวหลานยังไม่หายต้าเฉินปล่อยมือฉันลงดวงตาของเขายังคงเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองเธอแย่ขนาดนั้นเลยเหรอมีแค่คุณคนเดียวที่เป็นเพื่อนเหรอ เสี่ยวหลานที่อยู่ข้างๆได้ยินคำพูดนี้ก็อยากจะโต้กลับแต่ไม่กล้า ฉันตอบเบาๆว่าไม่ใช่ แต่ฉันเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของเขา เซี่ยเฉินมองมาที่ฉันดวงตาของเขาสะท้อนภาพฉันเพียงคนเดียวเขาขุ่นเคืองขยำผมแล้วหันไปมองเสี่ยวหลานน้ำเสียงค่อนข้างดุดันขาของเขายังไม่หายดีอีกสามเดือนเสี่ยวหลานกลัวมากจับมือฉันแน่นแล้วพูดตะกุกตะกักว่าฉันฉันเป็นพี่ใหญ่ของเขา คุณไม่ต้องกังวลน่าจะหายเร็วๆนี้เซี่ยเฉินถอนหายใจอย่างหมดหนทางก้มลงเล็กน้อยมองตรงมาที่ฉันในก้นบึ้งของดวงตาของเขาดูเหมือนจะมีเพียงฉันฉันรู้สึกตึงเครียดโดยไม่รู้ตัวถามเขาว่าเพื่อนร่วมชั้นเซี่ยเป็นอะไรไป เซี่ยเฉินมองออกถึงความกังวลของฉัน มุมปากของเขาโค้งขึ้นเล็กน้อย น้ำเสียงเป็นอย่างมาก จริงจังนะ เพื่อนร่วมโต๊ะ เมื่อเธอหายดีแล้วคุณต้องกลับมา เข้าใจไหม ฉันมองเข้าไปในดวงตาของเขา พยักหน้าเบาๆเข้าใจแล้ว หนึ่งเดือนต่อมา เสี่ยวหลานถอดเฝือก ท่าทางหนักอึ้งมาเปลี่ยนที่นั่งให้ฉันเอง เขาไม่พูดอะไรเลย เพียงแต่มีสีหน้าเย็นชาเดินมาที่โต๊ะ ฉันภายใต้สายตาแปลกประหลาดของผู้คน ค่อยๆช่วยเขาจัดหนังสือ และอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อยบนโต๊ะตัวเก่า ฉันดึงแขนเสื้อเขาเบาๆยิ้มแล้ว พูดว่า เพื่อนร่วมโต๊ะซี ขอบคุณนะ ซีทำหันหน้าไปอย่างเขินอาย ที่อื่นก็ยังคงพลิกดูต่อไป ฉันมองดูโจทย์ที่ไม่เข้าใจอยู่นานมาก กว่าที่เขาจะค่อยๆพูดด้วยน้ำเสียงที่ดู เหมือนจะฝืนเล็กน้อยว่า กลับมาก็ดีแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับเสี่ยเฉินดูเหมือนจะเปลี่ยนไป แต่ก็เหมือนเดิม เขาคงยังคงความเย็นชาเหมือนเดิมราว กับว่าคนที่นั่งอยู่ท่ามกลางเพื่อนๆในวันนั้น คุยโม้โอ้อวดว่า ฉันสวยแค่ไหนเป็นเพียงความฝันของฉันเท่านั้น เพราะตอนนี้ถึงจะอ้าเขาก็ไม่ยอมรับ ยิ่งกว่านั้น ตอนนี้ไม่ว่าฉันจะเงยหน้าขึ้น เมื่อไหร่ก็มักจะเห็นสายตาของเขาจ้องมองฉัน แต่เมื่อฉันจับได้ เขาก็จะตกใจกลัว หันไปดูข้อมือที่แดงก่ำแบบนี้ ถ้าคนอื่นเห็นคง ไม่มีใครเชื่อว่า ฉันกับเขาจะยังไม่ค่อยคุยกัน เพราะส่วนใหญ่เขาจะก้มหน้าเขียนอะไรบางอย่างอยู่เสมอ มีครั้งหนึ่งที่ฉันเผลเหลือบมองไปเห็นบนหน้ากระดาษเขียนสังเกตการยากๆยี่สิบข้อ นี่คือบันทึกการสังเกตการดาวตกหรอ ต้าเฉินถึงกับเขียนบันทึกด้วยหรอ ฉันไม่เชื่อเลย ฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะได้พบกับพ่อแม่ของต้าเฉิน เพราะพ่อแม่ของเขาเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทใหญ่ มีสถานะและตำแหน่งสูงมาก แม้แต่ตึกในโรงเรียนก็ยังมากกว่าครึ่ง ล้วนเป็นเพราะพวกเขาบริจาค ฉันเคยได้ยินเพื่อนร่วมชั้นบางคน บอกว่าได้พบกับพ่อแม่ของเซี่ยเฉิน พวกเขาเป็นคนเข้มงวดมากและกดดันอย่างยิ่ง ฉันก็คิดเช่นนั้น เพราะองค์กรใหญ่ขนาดนี้คงไม่สามารถนำโดยคนใจดีได้ ฉันคิดว่าตลอดชีวิตนี้ฉันคงไม่มีโอกาสได้พบพวกเขา แต่ใครจะรู้ว่าพวกเขาจะปรากฏตัวในเวลาที่เหมาะสมเช่นนี้ ช่วงนี้ฉันไม่สามารถมีสมาธิกับการเรียนได้เลย เพราะพ่อถูกไล่ออกจริงๆ แล้วเขาไม่สมควรถูกไล่ออกเลย เพราะทำงานในโรงงานนั้นมา ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ครอบครัวของฉันไปมีเรื่องกับคนที่ไม่ ควรจะแตะต้องบ้านของฉันที่อยู่ในตรอกเก่าสไตล์โบราณ ซึ่งเหมาะมากสำหรับการเปิดร้านค้าธุรกิจ เจ้าของใหญ่ที่มีชื่อเสียงในละแวกนั้นได้เล็งเห็นบ้านของเรา และต้องการซื้อในราคาถูกในวันนั้น ชายวัยกลางคนพุงป่องขับรถมาจอดหน้าบ้านของฉัน พร้อมกับผู้หญิงสวมเสื้อขนมมิงที่ทันทีที่ลงจากรถก็มองครอบครัวของฉัน ด้วยสายตาแบบหนังเกรดบี พวกคุณเป็นเจ้าของบ้านเหรอ ทำไมถึงจนขนาดนี้ รีบย้ายออกไป บ้านหลังนี้เราต้องการซื้อ พวกคุณอยู่ไปก็เสียเปล่า เธอคือภรรยาของเจ้าของคนนั้น พ่อแม่ของฉัน รู้ดีว่าไม่สามารถทำให้พวกเขาขุ่นเคืองได้ จึงได้แต่ปฏิเสธเบาๆท่านผู้หญิงค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ เราไม่รู้ว่าจะไปไหน ถ้าออกจากที่นี่ท่านจะให้เราอยู่ต่ออีกปีได้ไหมคะ เมื่อเราหาที่ใหม่ได้แล้ว เราจะขายให้ท่านค่ะ หญิงวัยกลางคนเปลี่ยนสีหน้าทันที กลายเป็นดุร้าย ฉันไม่มีเวลามานั่งรอพวกคุณ ออกไปจากบ้าน ฉันเดี๋ยวนี้เลย แม่ของฉันขมวดคิ้ว ท่านก็ไร้เหตุผลจริงๆ นี่คือบ้านของเรา เราจะขายหรือไม่ขาย ก็เป็นสิทธิ์ของเรา ไม่มีการบังคับให้คนขายบ้าน หญิงคนนั้นหัวเราะเยาะด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน พวกคุณยากจนขนาดนี้ก็ยัง เหมาะสมที่นี่อย่างไร